เอาละครับพี่น้องครับหลังจากที่ นะครับสูตรขวัญเจ้าบ่าวแล้วบัดนี้ครับพี่น้องมาตุ้มโฮมกันแล้วนะครับจะได้เคลื่อนขบวนเจ้าบ่าวนะครับ เนี่ยผู้เฒ่าขึ้นรถจานลอยเต็มแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย ผ้าขอกผ้าขวัญเอาไปนั่นะครับ ตอนนี้ก็ขบวนกำลังจะเริ่ม นะครับ โอ้เลขเศร้าเลขเศร้า ยาวยาวยาว รถพ่อกันบ่ล่ะรถอ่ะ รถพ่อกันบ่ โพ่นขั้นนาโพ่นผู้เฒ่าเต็มแล้วรถไฟอ่ะ โพ่นยายสมไปคืนขั้นนาโพ่นเจ้าน่ะ โพ่นเมียพ่อใหญ่กองนั่งผู้เดียวอยู่บ่น่ะ
ใส่รถตำรวจแดงเอามาในที่บ่มีรถ คันบ่มีไปเดี๋ยวพ่อใหญ่แหล่
ไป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  เอ้าลูกแม่ไปไป ผู้สาวขึ้นขั้นไหนผู้สาวเนี่ย บรรดาสาวๆเนี่ยขึ้นขั้นไหนสาวๆเนี่ย
รถเก๋งค่ะรถเจ็บพริกค่ะรถเจ็บพริก
ใส่ละรถอยู่ใส่ได้ล่ะ เอาไปบ่รถอ่ะเออไปไปสัตว์ ไปเดี๋ยวคอยกระนำขบวนก็ได้บ่เนี่ยเด้อ ผู้ใดสิครับไปสูบัตรเนี่ย ผู้ใดสิครับ นี่เรา มีอยู่บ่ ไปไปไปท่าน สวยแล้วสวยแล้วไปไป สวยแล้วเคลื่อนขบวนพี่น้องมาดิ ไปไปยาวยาว ไปพี่น้องครับมาดิ ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถสวยแล้วสวยแล้ว เปิดฝาท้ายออกได้ไหมล่ะ เปิดฝาท้ายออกแน่ เปิดฝาท้ายออกแน่ เปิดบ่ได้บ่โอ้ย เออนั่นแหละให้ผู้เฒ่าขึ้นง่ายเนี่ย ขนาดพระท่านฮอดบ้านเจ้าสาวด้วยพี่น้องนี่เด้อยังอยู่บ้านเจ้าบ่าวอยู่เด้อนี่ครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ้าวว่าได้ออกเดินทางก่อนพี่น้องเอ๋ย ไปไปยายไปเบิดละบ่รถเฮา ขออนุญาตขับรถก่อนบาดนี้ไปจวดจวด เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเจ้าสาวแล้วครับกำลังตั้งขบวนกันนะครับพี่น้อง นี่คือทำเพียนบ้านเจ้าสาวนะครับพี่น้องครับ ไม่ไกลครับประมาณ 4-5 โลนะครับก็มาถึงนะครับผม นี่นะครับทางด้านบ้านเจ้าสาวกะ ประตูเงินประตูทองนะครับ ผู้เฒ่าผู้โถทั้งคนกะ กำลังเตรียม ท่ารับเจ้าบ่าวนะครับ <coughs> โอ้มาหอดก่อนละท่านสทกับผู้ใหญ่ <laughs> ไปไปไปยาวนำขบวนเพิ่นมาเนี่ย
กูก็เมื่อยน้ำเพลงเนี่ย
เพลงคือบ่เล่าใจแท้เพลงนั่น
เต้นน้ำเพลง เอาบ่ได้สองขวดบ่ให้สองขวดเนี่ยขวดบ่ใหญ่นี่ ตาเพิ่นบ่ดีพยาบาลเพิ่นมาลูกมาค้ำซื่อ ดีเบิดดีเบิดค่ะเอวแห้งดีหลาย แม่เฒ่าบ่ได้เอา เอวแห้งดี อันนี้ประตูหยังเนาะค่ะ ประตูทองคำเหรอ
ทองค่ะทอง
สแกน อันนี้ขอเขาเนี่ยค่ะ สแกน อยากได้อยากได้ค่ะให้เขาเนี่ย สแกน ค่ะให้เขาเนี่ยค่ะ มันบ่อ่านบ่คะบ่อ่านจังไดก็ต้องเขาเนี่ยค่ะ เออสแกนมาก่อนประมาณบ่เออจังไดสแกนมาก่อนประมาณ ผ่านบ่ผ่านก็ได้เขาแล้วค่ะ
เออ
ขอแน่สองแน่บ่ได้บ่ เอาขอสองเพิ่นว่าเอาให้เฮาก็ให้เพิ่นสองแต่ว่าผู้ละอันเนาะค่ะ มาคูณมาจ่อโลหอนแล้วเขาแน่เฒ่า
โอ้ ผู้เฒ่าผู้แก่ป่ะเนี่ย
บ่ค่ะ
สองเฒ่าเลยป่ะ
ไปหาไปนี่เด้อ ไปหา ไปหาไปหาไปหานี่เด้อ
คือหลายประตูแท้
บาทนี่หั่นโอ้ให้หลายเอาให้หลาย
อ้าวว่าคือหลายประตูแท้ประตูหยังเนี่ย ประตูหยังเนี่ย ประตูผาม่านเนี่ย
ประตูผ้าม่าน
ประตูเงิน ประตูเงินประตูทองประตูนาคอะไรประตูผาม่าน
แห้งอยากเข้าแล้วค่ะมานั่นแห้งอยากเข้าหลาย ใจอยู่แล้วคนนี้มาเข้าโดยเฉพาะค่ะ
เนี่ย เป็นไหนท่านประธานพระเฮ็ดอ่ะท่านประธานว่าน่ะแน่นอนวะ
ตีน
สวัสดีค่ะ อะไรคือเจ้าสาวครับพี่น้องครับนี่เจ้าสาว น้องไฟจันร้อยพี่น้องครับนี่เห็นว่าผู้เฒ่าเพิ่นเอาเมียดสนากมาดึงมือไปนะครับ นั่นก็คือการจูง นะครับ แบบโบราณนะครับ เป็นเมียดสนากนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็คือทางด้านเจ้าบ่าวนะครับผู้เฒ่าเพิ่นก็สินั่งเลี้ยงขานะครับด้านปลายนั่นก็จะเป็นด้านเจ้าสาวนะครับ
เสียงเพลง ดนตรีงบอีกสักหน่อยเด้อครับเพราะว่าจะได้ทำพิธี
อันนี้ก็สิเป็นผ้าขวัญใหญ่ครับผ้าขวัญตัวนี้สำหรับสู่ขวัญบ่าวสาวนะครับนี่นะครับ แม่ครับ
ฟังเสียงก่อนนะครับ สภาพนางนอกได้เลยเดี๋ยวทำพิธีก่อน
โอ้ เครื่องเสียงว่าท่านได้ลงง่ายเนาะทั้งนั้นเนาะ
ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลังก็ดี ทั้งที่ได้ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ดี ที่ผู้ขาได้สละข้ามผ้า ได้ประมาท ต่อปัญญาใหญ่ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีทั้งต่อหน้าและรับหลังก็ดี ทั้งที่ได้ตั้งใจและบ่ได้ตั้งใจก็ดี ขอจงเป็นอโหสิกรรม นะพันเทียซึ่งโทษ ขออย่าได้เป็นบาป และจองเวร แก่กันและกันหมดเถิดอโหสิกรรมัง อโหสิอปราทัง นิพพานัง ปรมังสุขัง สาธุสาธุสาธุขอเชิญทางแม่กัน ทางแม่ครับเอามือกันบาท นั่งจอมจอขาไป มันจังสิบ่เมื่อย บัดนี้ก็สิได้แต่งตั้งให้เป็นผัวเป็นเมียกันเด้อ บัดนี้เฮาเฮ็ดถูกต้องตามประเพณีนะครับ มื้อนี้นะครับ เฒ่าแก่ตกลงนะครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดี เป็นพิธีอมุตตโชคนะครับ ผู้ใดประกอบงานมงคลในวันนี้ก็จะประสบโชคชัยสวัสดี ฉะนั้นในมื้อนี้พ่อแม่เฒ่าแก่โอ้ลม ทั้งสองข้างสองฝ่าย 10 หัวขาว 20 หัวโศก ได้พร้อมใจกันมาผูกพันตั้งแต่ง ให้สองเจ้าเป็นคู่หัวผัวเมียกัน นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป พวกเจ้าทั้งสองก็สิได้ขาดจากความเป็นบ่าวเป็นสาว บ่ให้ทุกข์บ่ให้ยาก บ่ให้ลำบากลำบน สิเป็นคนร่ำรวยรุ่งเรืองเหลือเฟือ ฉะนั้นในมื้อนี้พวกเจ้าทั้งสอง ให้ฟังความโอวาทของเฒ่าแก่ คือมื้อนี้มีเรื่องเกี่ยวข้อง ให้พ่อเขาของรักษามาสมมาขอความพ่อแม่ ทั้งเฒ่าแก่อยู่สุขสำราญ เจ้าเป็นหมายเหรียญหลอดหัวเข่าค้อนนั่งอยู่ ผู้ที่สอนสั่งเจ้าให้จำเข้าดอกใส่หู อย่าได้ถือเมื่อทางหน้าขมำเข้าป่า เขาสิซาอาอาเสียงฟ้ากะบ่ปานดีดีแล้ว สองน้อยน้อยมาต้นจากวันทา ขอสมมาดอกทานการต้มสมกับเจ้าเป็นคนหูผู้หน้าหลายแทน ผู้เจ้ามาก้มลงแทบเท้า เฮาสิได้ดอกสั่งสอน พอสิเขียนความให้ขอคุณบุญหอ พอสิสอนสั่งเจ้าให้จำไว้ดอกใส่ใจ ขอมือถือต้องได้ผูกคอย่อแขนได้เป็นแฟนฉลองฮักคักกะใจสัมมาพ่อ บัดนี้น้อความเป็นบ่าวเป็นสาวสละแล้วหมดสู่แนวให้ดูสร้างดูโซน สิได้เป็นพ่อแม่คนเขาเอิ้นเขยและไพร่ ยามสิได้ให้แล่นหาผู้เป็นผัวก็อย่าได้ปากกล้าเมียอย่า
อันนี้ก็เป็นหลังบ้านทั้งบ้านเจ้าสาวนะครับ
จังแม่นผัวดอกเมียแท้ถึงยามแลง
บรรยากาศบ้านเจ้าสาวนะครับ ทีมงานเจ้าบ่าวก็มานั่งกินข้าวอีก
กล่าวเว้าให้ฮู้ห้องดอกทางไป
เอา
คันสิใหญ่ก็ให้ใหญ่เวียกใหญ่งาน อย่าใหญ่อันธพาลด่ากันแลงเช้า เฮาเป็น
ทีมงานเจ้าบ่าวทั้งนั้นเลย
อย่าได้เลยลวงเว้าผิดฮีตประเพณี ความใดดีใดงาม ให้ถ่อมโตยามจาเว้า หนักหรือเบาให้พิจารณาเอาถ่อนเป็นเขยคนไพร่เพิ่น ความใดดีเฮาจังเว้า แนวผู้เฒ่าสิฮักหอมลูกเอ้ย หมู่เจ้าเอากันแล้วถือมึงอย่าได้ด่า ให้ฮักกันปานหน่วยปลา
เอาละครับ ลำดับต่อไปก็สิเป็นการเข้าพาขวัญนะครับ พ่อหมอเพิ่นก็กำลังเริ่มทำพิธีเข้าพาขวัญบายศรีสู่ขวัญบ่าวสาวนะครับเนาะ
สาธุ สัพเพ กาเม จะ รูเป สิริข เตจันตลิเกวิมานี ทีเปรัตเทจคาเมตโนนาคาเมเทวาตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาสลัทลวิสเมยกาคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนัน โต สาธุข้าพระเจ้าขอ เป่าประกาศอัญเชิญไทยเทวราชจุลาลีอันสิงสถิตอยู่ในอมรแมนแดนสวรรค์ ทุกแห่งห้องสองสั้นสาขาลายเทพเจ้าเหล่าใดทรงสัทธาดีเป็นจอมเทวันสันตเทเวศเรื่องนี้ มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวลาวิราชเป็นสัตบุรุษมีพระไตรลักษณ์อันประเสริฐโสเป็นสรณะเครื่องกำจัดภัย ไกลอุปัทวะพิบัติเหตุในทิพย์เวภูมิมณฑลเมืองคนเวหานาคากาทั่วแห่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่น ผู้มีหฤทัยอันชุ่มชื่นที่ควรไว้คุณธรรมทั้งหลายต่อกัน ขออัญเชิญเทพทั่วทุกสถานดังกล่าวนั้นจงพร้อมกันเสด็จลีลามาสโมสรสันนิบาตลงพิธีนี้อีกกันหนึ่งข้าพระเจ้าขออัญเชิญเทพผู้เรื่องนี้มาหิสวนมเหสัก
โอเคพี่น้องครับวันนี้ขออนุญาต
นั่งสถิตยังทิพยสำนักรักษาที่นางมา
เอาจบคลิปซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับ จะร้อยจะได้ออก
เมื่อยอดเขาสุเมรุราชดวงวิมาน
ไปข้างนอกก่อนนะครับฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นะครับพ้อกันอีกที่กับปุระครับตอนผูกแขน
ผู้มีวรสันดานอันบริสุทธิ์ดุจดวงแก้วอันสดใส
นะครับได้ให้ พ่อหมอเพิ่นนะครับหมอพราหมณ์เพิ่นได้ทำพิธีนะครับพี่น้อง
จงเสด็จลงมาหลั่งเดชาชัยลงในพิธีบายศรีสู่
ขออนุญาตบาดคำครับ เสียงไม่ พ่อใหญ่ดับแล้ว
ขวัญ ให้แก่นางสาวกิรนันท์และนายภานุศักดิ์ในวันนี้ให้เกิดมีความศักดิ์สิทธิ์
มาแล้วมาแล้ว วาย วายวายวาย
ธรรมมีสิริทั้ง
ไปขอออกไปก็มันฮ้อนฮ้อน
องค์ด้วยความราบรื่นสะดวกใจ
ขออนุญาตนะครับเด้อ
สาธุ
ขออนุญาตครับคลิปนี่ มือสั่นนะพี่น้องนะครับกล้องก็เลยสายเนี่ยได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดไล่ตายก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องนะครับเอา
สาธุสาธุ
บาดนี้ยกว่าขวัญนับกันครับพี่น้อง
สาธุข้าและพระแม่พุทธธรรมและสงฆ์ เจ้าเมืองภูมิสถานแห่งนี้จงลงมาเยี่ยมพ่อผู้ข้าทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาทำลาบาสีสู่ขวัญเนื่องในงานมงคลสมรสระหว่างนางสา ที่จะนำกับงานทำบุญวัดในวันนี้ เมื่อพังฤดูว่าจะแล้ว ไว้หายโพยภัยโรคตายทั้งหลายทั้งมวล ขอให้มีข้าวเปลือกและข้าวสารไหลมาโฮมา ได้ฝากเมืองดังน้ำตกตาไหลโฮมา ขอให้มีสมบัติเข้าของเงินทองบ่น้อย อยู่ทางใดทางน้ำก็ทำบุญส่งกุศลไปหาเทวดาทุกองค์ ให้ตั้งใจประสงค์อย่าประมาท พนมร้อยล้านเทโว ยะถา วาริวะโห ปูโร สัพพะกาลัง นะ คียันติ อุระโนหะโนมา สา
สาธุ เอา เรียบร้อยครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิเป็นการผูกแขนครับพี่น้องครับ ขออนุญาตบาดคำจบคลิปนี้ส่ำนี้พี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ แฟนคลับ FC ติดตามคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ